ไม่ดูหนังโรง
คำถามนะครับ ศาลาเฉลิมไทยนั้นจุที่นั่งนะครับที่นั่งที่มีอยู่ในนั้นในโรงนะเอาที่นั่งปกติเอาเก้าอี้เข้าไปเสริมไม่คิดนะฮะนะครับมีที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งครับ หันไปหากองเชียร์กองเชียร์จะทราบเลยครับ
รู้รู้ไม่ต้องบอกอะรู้
นะครับ
ร้อยเหรอ
ก็นะครับสุรวิภาคุณแหม่ม
หนึ่งพันห้าร้อยที่นั่งค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยที่นั่งโอ้โหคุณไปนับมาแล้วฮะ เข้าดูบ่อยไหมโรงนี้
ก็ไม่บ่อยค่ะ
อืมไม่ชอบดูหนัง
ชอบแต่ดูวิดีโอมากกว่า
ชอบแต่ว่า อ๋อที่บ้านดูวิดีโอมีกี่ที่นั่งฮะ
ก็ทั้งบ้านนะคะนั่งได้ทุกที่
หนึ่งพันห้าร้อยนะครับอ่านะครับคุณฉัตรชัยเท่าไหร่ครับ
ผมว่านะครับ นี่ หกร้อยหนึ่งที่นั่งครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับจะพันก็ไม่พันนะจะเก้าร้อยก็ไม่เก้าร้อยแสดงว่ามันคงจะติดตีบเข้าไปหน่อยแล้วมันแคบตรงนี้นะ
โรงภาพยนตร์นะครับไม่ใช่โรงหนังตะลุงนะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบคุณเทพนี่นี่
ผมมีปัญหาในทีนี้
เราถามเฉลิมไทยนะฮะ
ครับ
เฉลิมไทย